สวัสดีตอนเช้าค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ Channel นะครับพี่น้องค่ะ เช้าวันที่ 31 พี่น้อง วันสุดท้ายของปี 64 นะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ มื้อนี้ทีมงานเราจะเดินทางไปที่กำแพงเพชรนะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ รถเหลืออยู่ 3 คัน อันข้างหลังสุดนะคะ ก็เป็นคันของบอส แล้วก็คันนี้ก็จะเป็นคันของ น้องนักร้อง แล้วก็คันของน้องหนุ่ม ก็คือคันของฝ่ายมิกนะครับพี่น้องคะตอนนี้เราตื่น 6 โมงเช้า เพราะว่าประมาณ 7 โมงครึ่งเราก็จะเดินทางนะครับพี่น้องคะเราก็จะเดินทางไปที่กำแพงเพชร ซึ่งก็จะใช้เวลาประมาณ 6 ชั่วโมงกว่า 6 ชั่วโมงกว่าในการเดินทางจากขอนแก่นไปที่กำแพงเพชรพี่น้อง ตอนนี้ก็เลย ตื่นกันเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องคะคันของแม่คิงก็จะมี ทีมงานที่พี่น้องเคยเห็นก็จะมีพี่หนิงธินกร น้องนุชซี่ น้องตัวเล็ก น้องแคทมี่ น้องน้ำตาล น้องบิวตี้ น้องอุ้มนะคะแล้วก็วินเนอร์ พร้อมด้วยน้องแคมปัส ตอนนี้ก็คือตื่นหมดแล้ว อาบน้ำแต่งตัวหมดแล้วพร้อมเดินทางนะคะแต่ว่าอันยังเหลือโชเฟอร์เพิ่นกำลังสิลุกอาบน้ำแต่งตัวพี่น้องคะเราก็จะ ทำอะไรเดี๋ยวจะพาไปดูหนุ่มๆกำลังทำอะไรอยู่หลังบ้านนะพี่น้องคะในช่วงเช้า ก่อนเดินทางเพิ่นก็สิพากันเฮ็ดแนวกินพี่น้องจะได้อะไรกินสำหรับเช้านี้เดี๋ยวพี่พาพี่น้องไปวันนี้ค่ะโอเคค่ะ ตอนนี้เราเข้าครัวมาเรียบร้อยนะคะ สังเกตว่าก็จะมีไข่นะครับพี่น้อง มีไข่ แล้วมีแจ่วบอง ดูว่าหนุ่มๆกำลังทำอะไรนะคะ
สวัสดีครับ
แต่สวัสดีครับ อุ้ย
กับข้าวเช้ากับข้าวเช้า
เอาวินเนอร์ทำอะไรครับ เอา
กะเพรากะเพรา
โอเค น้องแคมปัสนะครับ กำลังทอดไข่พี่น้อง
ครับผม
คนทอดไข่เป็นนี่ไข่สิบ่แตกเลยพี่น้อง
โอ้ย ไม่ใส่ความบังใช่ไหม
<laughs> บ่แม่นไปขึ้นแล้วจะกระทะ
แต่ตาไม่ดีแตกเลยครับ
เป็นชั้นแขนเล็ก
ติดกระทะเบิ้ลเลย ไม่ความหวังแล้ว
ตอนนี้ ตอนบกฮุงอยู่เลย
Morning Kiss Morning Kiss ครับทุกคนนะฮะ อืม พระเอกไงทำกับข้าวให้กินนะ
ทำกับข้าวครับ เจียวไข่ไข่เจียว
เจียวไข่ไข่เจียว
หลายๆกล่องในบ้านเนี่ย
พี่เนอร์ไลฟ์สดลูก
ที่น่ารักสุดเลย เดี๋ยวนั่งดูแคมปัสไปก่อนนะฮะไทยตื่นมาแล้วเนาะ เดี๋ยวจะล้างไวๆอยู่นะครับ
ตอนนี้จะดูเชฟแคมป์
เชฟแคมป์
เชฟวินเนอร์
ครัวเถื่อนๆนะครับ
ยังไง แคมป์บอก บ่ได้กินดอกมันเชื่อไป ไอพีเอฟเชื่อไป
มันจะเป็นยังไง
ทรงคืออยู่พี่น้อง
พริกเครื่องกับปากเครื่องหมดแล้วเนาะ มันใหญ่ไหล ผมปิดไฟได้กับการตัวไหมเอาเฮ็ด ปาดจะมือเอ้ย
ทอดพี่บิวตี้ก็จะทอด
แต่ละจาน
แคมมาทอดก่อน เอาจานบ่
แต่ดู
เบิ่งพี่น้องพามาเบิ่งทอดไข่ ทอดไข่แคมปัสครับพี่น้อง ใครอยากกินฝีมืออยู่บ่นี่
หนาว แจ่มกะเพรากูกินนะเด้อ
เออก็พ่อเดี๋ยว บ่ได้ยาก
โอ้ใครอยู่มันเอาง่ายง่ายอยู่
เพิ่นจวด
เอาเลยครับ
ไม่ง่ายเลยหรอกแต่เขาจริง
ต้องหอมปลาไก่ตายเขาด้วยเวลาเชื่อ
บิวตี้บ้านใน ปรุงอยู่ลูก ปริดก่อนก็ได้
แน่นอนเอาแบบนั้นแหละ
อรุณสวัสดิ์จ้า เปิดเป็นยังวะ
ว่าเรานี่แหละ กดแชร์อะไร
น้องอุ้มนะคะ
สวัสดีครับ
อ้วนไรไทยนะ
นะครับโอ้โห
พี่เนอร์
ได้ที่บ้านที่ร้อนหรือบ้านบ่
นี่ไหนก็อ้วนก็มูแล้วก็บ่ส่งหน้าไป
แมน ไหนลอง
ไอ้กำลังเตรียมเครื่องไว้ให้ สวัสดี 127คน
มีคนเข้ามาดูอยู่ไหมแม่ตอนเช้านี่
127 คนครับ
โอ้โหสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีตอนเช้าครับ Good morning
Morning Kiss นะฮะ
Morning
มา
นี่ อันนี้วินเนอร์กำลังเตรียมเครื่องทำกะเพรานะพี่น้อง
ต้องนะฮะ
น้องบิวตี้จะเจียวไข่อีกจานหนึ่ง แต่ว่าเขามีเจียวบองนี่ด้วยพี่น้องติดครัวอยู่
ต้องห่วง
เราก็จะกินข้าวไข่เจียว มีข้าวเหนียวพี่น้อง มีข้าวเหนียวด้วย อันนี้จะเป็นไข่เจียวหมูสับนะ
หมูสับ
เดินทางปลอดภัยนะทุกคน
ขอบคุณครับ
ป้ารออยู่ที่หน้าจออยู่ที่บ้าน
ใครอยู่ใกล้ๆนะแถวกำแพงเพชรก็มาได้นะครับผม
เดินทางปลอดภัยนะครับ
หมูน่ากินเนาะขนาดยังไม่ได้ทอดนะเนี่ย Morning Kiss นะฮะ
ไล่แต่เช้า
เบื้องโหลดครับกลัวเทือนมาเทือนนะมีลายแล้วนะครับ <laughs> ผัดก็มี
ไล่เอีย
คนมีลายใช่ไหม
มันมีลายครับ โอ้ยมีคน
กำแพงเพชรยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ
ขอบคุณครับเจอกันเลยเจอกันเลย
คุณน้อยขวัญเรือน หนุ่มๆทำกับข้าวน่ากินจัง อัน ผัดกะเพราพี่น้องนี่กำลังเด็ดนี่
พอแล้วเนาะ ใบ
ทำไมเอาใส่น้อยจังลูก
เอาอีกป่ะแม่
ใส่อีกโหลด
ใส่โหลดเนาะมัน
เดี๋ยวอยู่ในตู้เย็นกับ บ่ได้ใส่ในงานแล้วได้นี่
ก็เป็น เดี๋ยวก็เป็นปลาแดกแล้วต่อไป เป็นป่นเลย
เมนูสองนะพี่น้อง ผัดกะเพราหมูสับ อ๋อ บ่ถอดเสื้อออกก่อนบ่ เสื้อแขนยาว
เป็นน้ำหอมครับน้ำหอม
โชคดีปีใหม่ทุกคนนะ
เออ
ครับ
คุณแม่ทำงาน
ก็เป็นน้ำหอมกลิ่นกะเพราไปเลยนะ
อืมเครื่องนะครับ
อ๋อที่ต้องมาเคยเห็นอยู่
เป็นอย่างเนาะ เอา
เอาคิดว่า
มีน้ำอีกหน่อย
ผัดกะเพราต้องผัดเนื้อกับเครื่องให้มันหอมซะก่อนได้เราจั่งใส่น้ำ
ไปรอชมในคลิปของแม่ขิงนะครับ
ต้องได้ซิมไหมนี่พี่น้อง ปลา
โอ้มันแก่อยู่เลยแก่แล้วก็หิวเลย
กินมาแล้วพี่น้องกินมาแล้ว น้ำตาลมัน
ได้เลยเป็นแต่ได้เวียกได้งานเลยพี่น้อง เป็นได้เวียกได้งานบ่ครับ
ทุกที่หัว
น้ำนิดนึง
จะเอาเพื่อบักตัวไปผสมกับมันเนาะแบบ
ได้ครับเนี่ย
ใส่เลยลูก ไม่ต้องกรอบ
ยึง มันสิยึง
บุกครัว ของทองฟินแลนด์นะฮะ
มันสิบ่สุก
ใส่เลยครับ ดูดีนะครับ
เอาบักตัวสุกก่อน
ครับตัวสุก กว่าถั่วจะสุก น้ำก็แห้งแล้ว
ใส่อีกก็ได้
อืม อยู่ที่นั่นลงแก้วเขาครับกำลังทำ กระเพรา
ครับ
หมูสับนะฮะ
ทุกคนก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับเช้านี้นะคะ ก็ให้ดูบรรยากาศตอนเช้านะคะ ที่บ้านพักขอนแก่นก่อนออกเดินทางไปงานที่กำแพงเพชรเด็กๆก็ทำกับข้าวทานเองนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อน ให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้แม่คิงด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ